มาแบบนี้ไหลเข้าไปยาวดาวเขียวครับผมนะ คูณยับยับยังมีสิทธิ์ลุ้น scatter แต่ได้ดาวเขียวคูณมาต่อเนื่องแบบนี้เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไปไม่ถึงส ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอผมสล็อตรุ่นหน่อยนะครับผมนะ วันนี้ก็มาเล่นของคลายแพ็กมาตริกเพเช่นเคยครับผมนะก็ขอเริ่มต้นที่เกม Sugar Rush ครับผมนะ ทุนมาที่สองร้อยครับผมนะจัดไปเลย bet ห้าบาทครับผมนะ ไปยาวๆโอ้โหลงมาผมมากับดาวและหัวใจครับผมนะ ตามมาด้วยมีส้มครับผมอ้าวมีส้มจะมีคูณสี่ครับผมนะโอ้โหคูณยับยับไปแบบนี้โอ้โหหัวใจและมีแดงจัดไปอีกต่อเนื่องครับผม ยังมีต่อผมลูกอมกับลูกกวาดครับผมสีชมพูสวยงามกันไปเลย ยาวๆกันไปครับผมวันนี้โอ้โห ออกแนวน่ารักนิดนึงครับผมวันนี้ ออกแต่สายเถื่อนมาเยอะแล้วพวกทรอพวกอะไรพวกโอดินนะผมนะ เปลี่ยนบ้างครับผม อ้าวจัดไปครับผมดาวเขียวครับผมนะ ตามมาเลยลูกอมและมีแดงกับลูกกวาดสวยๆงามคูณสองมาแล้วครับผมห้าตัวโอ้โหได้มี สีม่วงไปเลยครับผมนะ ยังมีมาตรอผมลูกกวาดและดาวสีเขียวผมนะโอ้โหตามมาด้วยมีส้มสวยๆงามๆครับผมยาวๆกันไปแบบนี้ ชิวๆครับผมนะวันนี้โอ้โหเบ็ดห้าบาทกับทุนสองร้อยผมนะ จะได้เท่าไหร่จะได้จะเสียหรือบเลียสรัมเก่าครับผมนะแล้วกวาดสีชมพูจัดไป ตามมาด้วยหมีและก็ดาวผมโอ้โหหัวใจก็มาครับผมนะ อ้าวดาวเขียวยาวๆกันไปคูณสี่ผมคูณมาอีกแล้วโอ้โหซองคูณมาโคตรเยอะเลย แต่ก็ไม่ได้ผมนะเอาหมีแดงแล้วก็หัวใจจัดไปผมลูกกวาดมาอีกแล้ว มีม่วงก็มาว่าผมมายาวๆกันไปจัดไปด้วยดาวเขียวอีกคูณสิบสี่ครับผมนะ สวยงามกันไปเลยผมเมกาต้องมาแล้วแบบนี้ โอ้โหสวยงามสวยงาม อือหือสองร้อยยี่สิบสามบาทนะผมนะ มาสิมามาโอ้โหดาวเขียวจัดไปครับผม เอามีแดงและมีเหลืองก็มาแล้วมีส้มมาผมโอ้โหนะหัวใจแล้วก็มีส้มมาอีกแล้ว ตามด้วยลูกอมชมพูต่อเนื่องร้อยสี่สิบบาทแบบนี้โอ้โหเมกาต่อเนื่องไปเลยครับผมนะ ต่อกันไปยาวๆเลยครับผม ร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะผมนะ ใจเอา scatter มาแล้วครับผมนะฟรีสิบรอบครับผม โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับผมนะเกลือล้วนๆเอามาแล้วผมมีส้มแล้วก็หัวใจ จานไปอีกหรือเปล่าโอ้ยน้องประเดี๋ยวยังเลยพี่น้อง มาสิมาคุณหนักๆหน่อยสิ โอ้โหจัดไปผมลูกกวาดเบาๆตามมาด้วยดาวเขียวผมนะ อ้าวอุ้ยแมน แม่นบอแม่นบอจัดไปผมมีส้มครับผมนะตามมาด้วยมีแดงครับผมคูณสี่ไปเลย จัดไปแล้วผมลูกซองครับผมไอ้โอ้ยซองเขียวครับผมซองคูณมาแล้วผมตามด้วยลูกกวาดครับผมโอ้โหผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยผมมีส้มมาตอนนั้นอีกสามสิบบาทครับผมนะ อะไรกันครับนี้อ้าวมีแดงก็มา คูณยับยับครับผมนะโอ้โหจบไปแล้วผมกับเงินรางวัลเจ็ดสิบห้าบาทนะผมนะ ไปไปไปต่อกันยาวๆครับผม อ้าวมีแดงมาครับผมนะสองบาทแบบนี้ยังมีสีลุ้น scatter ตามไปด้วยดาวเขียวผมนะ อะไรครับเนี่ยโอ้โหหมีม่วงขาดแค่ตัวเดียวผมไม่งั้นไหลยาวๆกันไปเลย เคเคแล้วไง อ้าวยังมีหรือเปล่าโอ้โหจัดไปผมนะมีส้มสวยงามตามมาด้วยหัวใจและดาวเขียวแบบนี้โอ้โหยังมีมีส้มต่อเนื่องกันไปเลย เอาหัวใจก็มาผมนะ โอ้โหเอาไปจัดไปเลยผมลูกกวาดสามสิบห้าบาทแบบนี้ไหลเข้าไปยาวดาวเขียวครับผมนะ คูณยับยับยังมีสิทธิ์ลุ้น scatter แต่ได้ดาวเขียวคูณมาต่อเนื่องแบบนี้เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไปไม่ถึง scatter นะครับผมนะ จัดไปผมเงินรางวัลรวมร้อยเก้าสิบสามบาทนะผมนะ เพิ่ม bet ไปเลยครับผมยี่สิบครับผม เชดโอ้โหอะไรวะ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหไม่ได้อะไรแล้วผมเกลือนะผมนะ ดาวเขียวจัดไป ยังมีลูกกวาดมาต่อเนื่องแบบนี้โอ้โหหัวใจสวยๆงามๆครับผมนะ ยังมีอีกไหมโอ้โหไปไม่ถึงครับผมนะ อะไรกันครับนี้โอ้ยเนาะ โอ้ยอย่างวะ อ้าวจัดไว้ผมหัวใจและดาวเขียวต่อเนื่องแบบนี้โอ้โหสตาร์แกตเตอร์มาตัวเดียวผมนะ อะไรกันวะขออีกสักรอบหน่อยสิ อ่าจัดไปหัวใจสวยๆงามตามมาด้วยหมีส้มครับผมนะ ยังมีหมีม่วงมาอีกคูณสอง คูณเข้าไปอีกสิครับผมดาวเขียวแบบนี้ คูณเข้าไปอีกโอ้ยพลาดแค่ตัวเดียวอ้าวเรียบร้อยดีครับผมนะสตาร์แคตเตอร์มาแล้ว จัดไปผมมาฟรีสิบรอบผม โอ้โหเปิดมาตัวแรกโดยหมีส้มครับผมนะ อ๋อหมีส้มยาวๆกันไป คูณมาอีกสิครับ คูณมาอีกหมีแดงสวยๆงามๆยังมีสิทธิ์ลุ้นสตาร์แกตเตอร์เพิ่มรอบนะผมโอ้โหไปไม่ถึงครับผมนะ ตามมาด้วยหมีม่วงครับผมคูณสองมาอีกดาวเขียวเต็มเต็มไปเลยครับผมโอ้โหคูณมาเยอะๆครับผม คูณเข้าไปอีกสิเพื่อน มาหมีม่วงมาเข้าไปอีกหมีส้มสวยๆงามๆแบบนี้ เข้าไปอีกด้วยนี่โอ้ย ไปมาถึงครับผมอ้าวดาวเขียวมาสี เข้าไปอีกโอ้โห น่าจะเกลือหรือเปล่าครับผมนะ เคสเค อ้าวลูกอมมาอย่างสวยงามผมห้าสิบบาทนะผมนะตามไปด้วยดาวเขียวแบบนี้เต็มแน่นอนเต็มหรือเปล่าโอ้โห จัดไปอีกครับผมหัวใจและดาวเขียวผมนะ จะเต็มหน้ากระดานแล้วผมยังมีหมีม่วงมาต่อเนื่องโอ้โหคูณสามสิบสองแล้วครับผมเรียบร้อยดีครับผมนะ เมกาอีกเช่นเคยครับผมนั้น จัดไปเลยแปดร้อย หกสิบแปดบาท โอ้โหจบไปแล้วครับผมนะกับยินดีด้วยเงินรางวัลของคุณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม บาท โอ้โหผมขอจบไปสำนีดีกว่าผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสล็อตทุนหน่อยได้อพี่น้อง วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะผมค่อยพอกันไม่มื่อนาสวัสดีครับผม
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.